ก่อนหน้านี้คือซ้อมหนักมากครับเก็บตัว6เดือนจนแบบท้อครับบางทีก็ท้อเชื่อว่านอกเหนือจากสิ่งที่ชะตากำหนดแล้วเนี่ยก็คือตัวเราครับ สวัสดีครับผมพันกรเย็นกลางครับชื่อเล่นชื่อแซคกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวส 2ครับสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกชอบเล่นกีตาร์ชอบถ่ายรูปชอบแคมปิ้งครับผมชอบไปเที่ยวตามธรรมชาติครับ ขอเกริ่นก่อนครับตอนแรกไม่ได้คิดจะเรียนสาขากราฟิกไม่คิดจะเรียนด้านนี้อยู่แล้วแต่คุณแม่ขอมาครับคุณแม่อยากให้เรียนทางสายนี้แต่ตัวผมก็ไม่เอาอยากเรียนม.ปลายแล้วทีนี้ก็เลยเอาตามใจแม่เข้าไปเรียนครับช่วงแรกอึดอัดมาก ศิลปะนี่หัวผมไม่ไปเลยครับความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เลยจนได้มีอาจารย์ท่านหนึ่งครับเข้ามาบอกกับผมว่าความสามารถมันสำคัญก็จริงอยู่แต่สิ่งที่ปลุกเราขึ้นมันคือแรงจูงใจและความคิดสร้างสรรค์ครับและทีเนี้ยผมก็เลยคิดแล้วว่าจะต้องตั้งใจละคราวนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยพยายามหาความรู้ใหม่ๆหาความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆใส่ตัวครับเอาไปเอามาจนอาจารย์เห็นแววครับได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนแข่งฝีมือแรงงานมา2ปีแล้วครับปีนี้ปีที่2รู้สึกดีใจครับดีใจมากเพราะว่า ผมพยายามทำมา2ปีแล้ว ปีแรก ได้เข้ารอบประเทศแต่ว่าไม่ได้ไปต่อครับแต่ปีนี้ได้ไปต่อ รอบอาเซียนไปแข่งที่สิงคโปร์ครับและก่อนหน้านี้ คือซ้อมหนักมากครับเก็บตัว6เดือนจนแบบท้อครับบางทีก็ท้อแต่ว่าก็ผ่านมาได้ก็ทำได้ครับได้อันดับที่2ครับเหรียญเงินต้องขอบคุณ SBAC ครับแล้วก็สาขากราฟิกที่ให้โอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ส่วนความรู้ที่ได้ผมก็จะส่งต่อให้รุ่นน้องเหมือนที่ผมได้รับมาครับแล้วผมก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองไม่หยุดพยายามไม่หยุดหาความรู้ครับเพราะว่าผมเชื่อว่าผมจะเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เปลี่ยนไปครับ ถ้าพูดถึงสาขากราฟิกเนี่ยผมคิดว่าเป็นแหล่งกำเนิดความคิดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลยครับมันทำให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมกราฟิกต่างๆสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือการได้ติดตามในงานออกแบบหรือค้นหางานออกแบบต่างๆ inspiration ต่างๆนอกเหนือจากนี้ผมก็ยังชอบถ่ายรูปเล่นกีตาร์แล้วก็เที่ยว outdoor ธรรมชาติป่าเขาครับ ผมเชื่อว่านอกเหนือจากสิ่งที่ชะตากำหนดแล้วเนี่ยก็คือตัวเราครับผมเชื่อว่าความพยายามถ้าน้องๆเต็มที่กับสิ่งที่ได้รับมาโอกาสก็จะเป็นของน้องครับ